นั่น มาคู่เลยอ่ะมาคู่เลย
สวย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 
เข้าทุกรอบเลย มาอีกแล้ว
ทุกตาที่กันว่าให้แน่
บ่อีกด้วยปฏิ มันบ่ถึงนี่โอ้ย ใส่กันลอง
เอาเลยดึงเขาเลยติดที่นี่
เบิ่งเขาก็ดี
เขาเลยที่
ไม่ใช่วันของเรา
อายกล้อง อายกล้องมันถึกแล้วบัด มันถึกทุกตา
นั่น
มองนี้มันถึกแล้วเลย
มาถึกทางเนาะ
มันหันทั้งกลางก็ไปถึกเลย
ใครเดินสำนักก็ได้ ปลา
เอาไปหลายๆกันเอาไปหลายแล้วมันด่าหลายเอาไปน้อย
ไอ้ด้านอกเด้อ
เดี๋ยว ย่านไปก่อนมั้ง
หันมาทางนี้ถึกปลาหลีเนาะ
เออถึกทางเดียวนี่
เออมันถึกทางนี้
ถึกทางเดียวนี่
ถอยถอยถอย ให้เจ้าของเต้าของมันด้วย โอ้อาจจะใจเจ้ารอแลแต่เจ้าเห็นแปดที่ต้นเป้งมา
ใช่
นี่
อืม
หนาว
อันนี้อย่างข้างหน้าเจ้าเนี่ยเหรอ ยินดีกล้าตัน
ตัวใหญ่เตะ
ที่ร้อนอย่างจอ
ฮะ
ที่ร้อนอย่างจอ
โอ้ยก็ว่าซื้อเสียแล้วมันได้เก้าคนเลยน่ะ
หาเจ้าผู้ดีทั้งเสียจังเหรอ
โอ้ยบ่ดีเลย
จับไปเลยครับปลาละโต สะสมไปเรื่อย ขอให้เข้าเรื่อยๆจับเรื่อยๆก็เพลินดี
นั่น
เอาสองตัว
มาคู่เลยอ่ะมาคู่เลย
สวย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 
เอายอมแบ่งปันกูเลยนะ
แล้วอันนี้ปักทอง
นั่นทั้งนี้ก็คู่กันด้วยเนี่ย
ตาบ่ ตาเนี่ยมัน
ลงพอดีเลย
เป็นสูตร
พวกผมตั้งกับปนิดหน่อยครับนี่
โอ้ย
ตายพี่น้องก็อดเอาซะเนาะ
ถึกปลานั่น
เลิกเลิกถอย เอาเลย อยู่บนเก้าไว้
ทางเก่าทางเก่า
ทางเก้าดีกว่า
ไปเอาอัน เอาไปนะแมวที่เฮ็ดข้าง น้ำกำลังไหลลงข้างเนาะ น้องเอ้ยได้แต่ปลาติดแดง กำลังน้ำกำลังขึ้นแล้วปลากำลังขึ้นปลาละสองละสามปลาติดแดงนะ ได้4-5 โลนี่ละมันตั้งรางตั้งรางตั้งกันออกมาเจ็บ กำลังถือปลา นาปู
ใช่
ยันเขาบ่ขึ้น
คักเลยเหรอคักเลยเหรอ
โอ้ยงากำลังใจค่ะ
จังไดกล้ายกในกลางกันน่ะ
เส้นยอก็เริ่มเก็บงอแล้วครับ ค่ำละได้เวลา เก็บยอละ เราเบิ่งได้ปลาหลายส่ำใดนะครับวันนี้ถ่ายภาพค่อนข้างไกลหน่อยนึงซูมเอา ก็มานกันอยู่สุดโคตรพอได้อยู่มื้อนี้
โอ้ ได้หลายด้วยนะ
เราจะไม่ได้ปลาอีกเนาะ
เออ
เนาะ แล้วตัวเนี้ยแต่ยังเกลือ
หลายทอดก้อนเลยนะ
กลัวนะ
ตัด
ถึกมาทุกวันเลย
ตัดละโลหน่อยสิ
ไป
หลายอยู่ครับ8 โล
หาย
สองซานนะครับเขียนเจ็ดรวมกันอยู่16 โล
ตายแต่ มาชาติไป
ปลานิลแล้วครับปลา ปลานิลอย่างเดียวเท่านั้นแดดเดียว
ปัดแล้วรู้กว่าก็ถึง
ตั้งแต่ปลาไหลอยู่เด้อ
ได้
ดูเดี๋ยวพอเลย นี่ตัวใหญ่ด้วยปลารอบนี้ตัวใหญ่ สวย
น้ำไหลเข้าใจ
เป็นลี เต้ากับเปียดดิ
ข้าวกับแปดแรงกับแปดแต่
8 2 16ดิ
เบิ่งเนาะ
เป็น26 กิโล
อยู่ได้อยู่ดอกก็มีก็ได้
สองคน
6 โล
มันได้แล้ว เฮ้ยได้พอ3 โลหมด
เอา
ถ้าถึง
4 โลแต่ว่านี่ก็ได้ปลาตัวใหญ่ก็มาสั่น
ให้คอยจะกระมง
ตามแต่
มา
กิน บ่เสียเที่ยวดอก เซียนยอทยอยขึ้นแล้วครับ ได้หลายอยู่ครับ คู่ละ10 โล10 กว่าโลอยู่
ย่านอีแมวจับ
ปลาตัวงามอยู่ครับ โอ้คนละ7-8 โลอยู่ครับรอบบ่าย หาแรง โอ้โอ้ได้หลายทุกคนเลย ปลา
ก็ได้หลายเอาฟังมันมันแล้วก็ไปตัวมันเลย
ตัวใหญ่ โอ้แต่ไม่ได้ปลากันได้หลายทุกคนด้วย
บ่ป่าบางเที่ยง
ได้ปลาหลายทุกคนเลย
คนละ30
ได้หลายมัน
คาดว่าคนละ30 โลถือว่าเสีย
น้ำก็ขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ มารอบหน้า น้ำก็อาจจะท่วมบริเวณนี้พอดีแล้วครับ น้ำทาง ป่าสักก็ ไหลมาเรื่อยๆครับ คลิปหน้าสิยกทางใดเดี๋ยวไปตามลุ้นกันใหม่มื้อนี้ก็จบคลิปแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ